สวัสดีครับชาว LST ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องขนลุก และคิดตามไปตลอดทั้งคืน คุณเคยได้ยินเรื่องราวของวัตถุที่ให้พรได้ในตอนแรก แต่กลับกลายเป็นคำสาปในตอนท้ายไหม เรื่องราวที่เราจะดำดิ่งลงไปวันนี้ คือเรื่องของปิ่นปักผมทับทิมครับ วัตถุที่เล่าขานกันว่าเป็นกุญแจสู่ความร่ำรวยมหาศาล แต่เบื้องหลังความมั่งคั่งนั้น กลับซ่อนราคาที่ต้องจ่ายเอาไว้ ชายคนหนึ่งนามว่ากัน ชายหนุ่มวัยทำงานที่กำลังเผชิญกับหนี้สินก้อนโต เขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของปิ่นปักผมอันนี้ และไม่ลังเลเลยที่จะออกตามหามัน เขาเชื่อว่ามันคือทางออกเดียวสำหรับปัญหาทั้งหมดของเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เขาได้แผนที่โบราณจากชายชราคนหนึ่งในตลาดมืด มันคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่พาเขาไปสู่โลกที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน แผนที่นำทางกันมายังตรอกเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในย่านเยาวราช เขาพบร้านขายของเก่าร้านหนึ่ง ที่ดูเก่าแก่จนน่ากลัว ป้ายหน้าร้านขึ้นสนิมจนอ่านไม่ออก คุณกล้าพอที่จะก้าวเข้าไปไหม เสียงจากในร้านกระซิบแผ่วเบา ราวกับเชิญชวนให้เขาเข้าไปข้างใน เมื่อเขาผลักประตูเข้าไป กลิ่นอายของอดีตกาลก็ปะทะเข้ากับจมูกของเขาทันที ภายในร้านเต็มไปด้วยวัตถุโบราณที่วางซ้อนกันอยู่จนแทบจะไม่มีทางเดิน รูปปั้นไม้แกะสลัก หน้าตาน่ากลัว หน้ากากโบราณที่เหมือนมีชีวิตอยู่ในความมืด และวัตถุแปลกๆ ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ในใจของเขามีแต่คำถามว่า ปิ่นปักผมอยู่ที่ไหน ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืด ตามหาอะไรอยู่หรือ เป็นเสียงของหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตาของ